น้ำส้มสายชูหรือเบกกิ้งโซดา ขอเตือนเลยว่าหยุดนะคะหยุดแชร์แล้วก็หยุดเชื่อนะคะคือเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูนะคะไม่ได้ช่วยกำจัดหินปูนเลยนะคะแล้วมีหนำซ้ำนะคะยังทำลายเนื้อเยื่อในช่องปากด้วยนะคะที่เขาแชร์กันใน TikTok เยอะแยะมากมายอลังการนั่นน่ะ เราต้องศึกษาก่อนนะว่า ถามว่าฟันขาวจริงไหมขาวจริงแต่ว่าในระยะยาวอะ คือมันส่งผลอะไรกับเรามั่ง ทีนี้นะคะ ถามว่า เราขูดหินปูนได้ไหมบอกเลยว่าไม่ได้นะคะเพราะว่า ถ้าถามว่า มันขูดได้ไหมไม่ได้มันต้องใช้เครื่องมือทางการแพทย์ในการขูดเราอาจจะทำได้นิดๆหน่อยๆอย่างเช่นอะไร 1. ใช้ไหมขัดฟัน 2. แปรงซอกฟัน 3. แปรงฟันให้ถูกวิธีเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็คือช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่สามารถที่จะขูดหินปูนเองได้นะคะ